ไม่เล่นแล้วมั้ง
ไม่เล่นนะ
เดี๋ยวปลดมาว่าจะหาซื้อรหัสสักรหัสใครมีรหัสเหลือๆแบ่งขายบ้างด้วย ขายเท่าไหร่ครับ
หมดจะปล่อย
อยากได้แค่กระเป๋าล่องหนพอละกระเป๋าล่องหนเล็ก
ใช่
คาลัมบิด ได้คาลัมบิดแล้ว
ปล่อยไป
ไม่เห็นที่นั่นน่ะดูตรงอ่ะหนึ่งล่วงหนึ่ง ไปสอง
ไปสาม
แจ็ค แจ็ครับนะฟรี
Made it.
ฟรีพี่รีบไปรับก่อน
อะไรนะ
Ark Survival ใช่ Steam แจกฟรีจนถึงวันที่
For yourself.
รุ่นใหญ่ที่ว่ามันเจ๋งไม่ต้องกูปอกหมดเปลือกเรื่องจริงไม่มีสแตนคือมึงกระจอกกบเกลื่อนยังไม่ทันได้โชว์ฟอร์มหน้ามึงก็เจียนหมดกูเห็นมึงนอนกันเกลื่อนหมดอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนเตรียมหน้ามึงรอไว้รับแรงปะทะคือจะสู้กับสิ่งที่มึงไม่มีทางชนะตัวโยก GS พวกมึงจำไว้ซะมีปัญหากับพวกกูเท่ากับหายนะอยู่ในที่ลับๆมึงก็เดินดีๆจะเสือกโง่ดุมๆเข้ามาโดนฟรีๆมองไกลๆมึงมันควายดีๆไม่ต้องมัดมือชกแค่มึงดูดีกรีดูมึงซ้อนแล้วมันก็ NPC ไม่ต้องทำกูมีอะไรดีอย่าเสือกมาทำเหมือนรู้จักกูดีตัวไหนที่ว่าเจ๋งช่วยมาจัดกูทีมันจะฟักกับ GS พวกกู going strong ที่คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพแล้วที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง S กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อมแต่ fuck กับ GS พวกกู going strong GS พวกกู going strong ที่คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพแล้วที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง S กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อมแต่ fuck กับ GS พวกกู going strong แค่ผู้หญิงในแก๊งกูมึงจะไหวหรือเปล่าแค่กูยืนในรัศมีมึงตาซ้ายกระตุกกูพาดหัวการตายมึงลงไปในข่าวและ GS กูโคตรพุ่งไม่เคยมีสะดุดจะเจอโจรเจองูกูตีมึงก่อนเลยไม่ต้องหาเหตุผลให้ความว่าจอกของมึง skill bad คาแล้วยังบอกตัวเองตึงอย่าคิดว่าตัวเองตึงมากเลยกูจะล่อหน้ามึงเห็นเคี้ยวเม็ดขนมมึงเตรียมเด้งหนึบหนับไม่ใช่รถไฟมึงไม่ต้องทำเลยทิกทักเจอกับพวกกูมึงเตรียมรับศึกหนักอะดรีนาลีนมันพุ่งไปทำใจมึงเต้นตึบตับกูมี choice ให้เลือกจะเอาตีนหรือว่าหมัดคนลืมหมาทำไมมึงเก่งกันแต่กัดใจไม่แข็งพอก็หลบไปเธอไอสัตว์เพราะว่าทันที่พวกกูเดินใน GS อยู่บนหลักไอ้เหี้ยลับๆมึงก็เดินดีๆจะเสือกโง่ดุมๆเข้ามาโดนฟรีๆมองไกลๆมึงเป็นควายดีๆไม่ต้องมัดมือชกแค่มึงดูดีกรีดูมึงซ้อนแล้วมันก็ NPC ไม่ต้องทำกูมีอะไรดีอย่าเสือกมาทำเหมือนรู้จักกูดีตัวไหนที่ว่าเจ๋งช่วยมาจัดกูทีมันจะฟักกับ GS พวกกู going strong ที่คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพแล้วที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง S กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อมแต่ fuck กับ GS พวกกู going strong GS พวกกู going strong ที่คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพแล้วที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง S กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อมแต่ fuck กับ GS พวกกู going strong
ออกโปรแกรมไง
รุ่นใหญ่ที่ว่ามันเจ๋งไม่ต้องกูปอกหมดเปลือกเรื่องจริงไม่มีสแตงคือมึงกระจอกกบเกลื่อนยังไม่ทันได้โชว์ฟอร์มหน้ามึงก็เจียนหมดกูเห็นมึงนอนกันเกลื่อนหมดอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนเตรียมหน้ามึงรอไว้รับแรงปะทะคิดจะสู้กับสิ่งที่มึงไม่มีทางชนะตัวโยก GS พวกมึงจำไว้ซะมีปัญหากับพวกกูเท่ากับหายนะอยู่ในที่ลับๆมึงก็เดินดีๆจะเสือกโง่ดุมๆเข้ามาโดนฟรีๆมองไกลๆมึงเป็นควายดีๆไม่ต้องมัดมือชกแค่มึงดูดีกรีดูมึงซ้อนแล้วมันก็ NPC ไม่ต้องทำกูมีอะไรดีอย่าเสือกมาทำเหมือนรู้จักกูดีตัวไหนที่ว่าเจ๋งช่วยมาจากกูที Motherfucker GS พวกกู going strong คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพและที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง GS กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อม Motherfucker GS พวกกู going strong Motherfucker GS พวกกู going strong คอกูมันเพชรว่าไม่ใช่แค่ทองจากสภาพและที่พวกแม่งมองมึงก็คงจะอิจฉาที่กูชูโลทองที่กูคนจริงกูไม่เคยขี้ฟ้อง GS กูยืนหนึ่งว่าไม่มีที่สองสนามกูเอาจริงว่าไม่เคยมีซ้อม Motherfucker GS พวกกู going strong แค่ผู้หญิงในแก๊งกูมึงจะไหวหรือเปล่าแค่กูยืนในรัศมีมึงตาซ้ายกระตุกกูพาดหัวการตายมึงลงไปในข่าวและ GS กูโคตรพุ่งไม่เคยมีสะดุดจะเจอโจรเจองูกูตีมึงก่อนเลยไม่ต้องหาเหตุผลให้เขาว่าจอกของมึง skill bad คาแล้วยังบอกตัวเองตึงอย่าคิดว่าตัวเองตึงมากเลยกูจะล่อหน้ามึง